สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกาชาใน ไอ ดี แสงมืดสองนะครับ มา เปิดหาบาวเลยครับ อยากได้บาวล็อก บาวยมทูต แล้วก็บาวไก่ทองผมอยากได้มาก ไหนดูซิว่าจะเปิดได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้หมุนอยู่ครับ คนน่าจะเล่นเยอะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าแสงมืดมันจะมา ไม่น่าเชื่อว่าบาวแสงมืดมันจะมาด้วยนะ เซอร์ไพรส์จัดอ่ะ เออ คลิปนี้เป็นคลิปอัดไว้ล่วงหน้านะครับ มา ขอบาวครับ มาเลย บาวล็อกออกมา บาวล็อกออกมาเลย บาวล็อก ขอบาวล็อก จะได้ไหมบาวล็อก ออกมา บาวล็อก บาวล็อก โอ้โห บาวจริงด้วยครับ แต่ว่าไม่เอาครับ ขอบาวล็อก เหลือสิบห้าใบแล้ว ต้องจัดแล้ว ขอบาวล็อกแล้วกัน ออกมา บาวล็อก บาวล็อก อู้เจเมธ ไม่ชอบเลยฮะ ส่วนรูบี้เอาไว้เปิดกบครับ พอดีอยาก ปั้นเรนเจอร์เป็นร่าง hyper max เร็วๆครับ บา ได้ไหม โอ้โหบาวครับ โอ้โห บาวติดต่อกันสามรอบแล้ว ถ้าจำไม่ผิด โอ้โห ขอบาวล็อกพี่ หรือบาวไก่ทองก็ได้ปะ รอบสุดท้ายแล้วนะ ขอบาวไก่ทอง หรือบาวล็อกก็ได้ปะ เฮ้ย ถ้าได้บาวล็อกดิคือสุดจัดเลยนะ damage อย่างแรงอะ บาวล็อก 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 โอ้โห บาวมาร์ชเมโล่ อยากได้บาวล็อกครับท่าน ไม่อยากได้บาวตัวนี้